เคยได้ยินคำว่าเคลมแห้งไหมคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทิพย์นะคะ วันนี้เป็นตัวแทนศูนย์ซ่อมตัวถังและสีฟอร์ดดอนเมืองค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเคลมประกันแบบแห้งให้ฟังนะคะ การเคลมแห้งคือการเคลมหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไประยะหนึ่งแล้ว สาเหตุการเคลมมักจะเกิดจากกรณีที่เกิดการเฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุแบบเบาๆ โดยผู้ถือประกันต้องระบุรายละเอียดว่าเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร วันที่เท่าไหร่ สถานที่ชนเข้ากับอะไร แล้วจึงแจ้งกับประกันภัย ซึ่งการเคลมประกันแบบแห้ง จะมีเพียงแค่การเคลมประกันรถยนต์ประเภทหนึ่งเท่านั้น ที่ควบคุมไปถึงการเคลมสีรอบคัน ซึ่งเป็นการเก็บรายละเอียดรอยต่างๆ รอบตัวรถให้กับคุณ เอกสารที่ต้องใช้คือ 1. สำเนาทะเบียนผู้ขับขี่ขณะเกิดเหตุ 2. สำเนาทะเบียนรถ 3. ตารางกรมธรรม์ 4. เอกสารชนแล้วแยกหรือเอกสารหลักฐานต่างๆ จากคู่กรณีสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเคลมประกันกับศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองของเราฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการค่ะ